ASEAN Spices by วีนาข่าวบันเทิงรอบรั้วอาเซียน
สวัสดีครับ พบกับ ASEAN Spices by วีนานะครับ สัปดาห์นี้เจวีนาติดภารกิจที่ประเทศฟิลิปปินส์บอลเลยมารับหน้าที่แทนนะครับ แต่ว่ารับประกันความแซ่บของข่าวบันเทิงจากทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นเรื่องแรกไปดูที่วงการนางงามของสิงคโปร์นะครับ หลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพของผู้เข้ารอบสุดท้าย ในเวทีมิสสิงคโปร์ชาวเน็ตสิงคโปร์ต่างพากันสวดยับเลยนะครับ โดยแต่ละคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงมาตรฐานความงามของเวทีนี้ บางคอมเมนต์ครับไปไกลถึงขั้นเหยียดเชื้อชาติกันเลยทีเดียวครับ เมื่อช่างภาพโจเซฟ ฮูแบนเผยแพร่ภาพผู้เข้ารอบสุดท้ายเวทีประกวดนางงามมิสสิงคโปร์ประจำปีนี้บน อินสตาแกรม ของเขา ก็ต้องรู้สึกทึ่งนะครับ เมื่อมีการส่งต่อกันอย่างแพร่หลายในสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งเพจมากมายบน เฟซบุ๊ก แม้ขณะที่รูปของผู้เข้าประกวดถูกส่งต่อออกไปอย่างรวดเร็ว แต่เหตุผลของการส่งต่ออาจไม่ใช่เรื่องดีนัก เพราะปรากฏว่าชาวเน็ตบางส่วนไม่คิดว่าสาวๆเหล่านี้เหมาะสมกับเวทีนี้ครับ โดยหลายคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงว่าสาวๆพวกนี้ไม่มีความดูดีเลยแม้แต่น้อย ขณะที่ความเห็นบางส่วนมีนัยยะของการเหยียดเชื้อชาติ ความเห็นหนึ่งบอกว่าเด็กสาวเชื้อสายจีนที่ช่วยแม่ขายของในตลาดยังดูดีกว่า ขณะที่บางความเห็นระบุครับว่าผู้เข้าประกวดบางคนต้องมาจากประเทศจีนแน่ๆ บางความเห็นถึงขนาดเหมารวมว่าผู้เข้าประกวดทุกคนเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ ไม่มีทรวดทรงองค์เอว ไม่รู้ว่ากองประกวดไปเอาพวกเธอมาจากไหนครับ มีรายงานด้วยนะครับว่าแม้กระทั่งรูปที่กองประกวดโพสต์หลังผู้เข้าประกวดออกกำลังกายเสร็จบนเพจทางการของกองประกวด การวิพากษ์วิจารณ์ยังคงเกิดขึ้นจนกองต้องลบรูปออกจากเพจ ด้านบัญชี Instagram ของกองประกวดออกมาระบุครับว่าผู้ชนะในเวที Miss Singapore Tourism Queen International จะเป็นตัวแทนประเทศเข้าประกวด Miss Tourism Queen International ที่ประเทศจีน ขณะที่ผู้ชนะเวที Miss Singapore Global Queen จะเข้าประกวด Miss Global Beauty Queen ในเกาหลีใต้ ส่วนผู้ชนะ Miss Singapore Chinatown จะขึ้นประกวดเวที Miss Chinese International Pageant ในฮ่องกงครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของนางเอกสาวสวยอย่างแต้วณฐพรจากประเทศไทยกันบ้างนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาสาวแต้วมีโอกาสได้เดินทางไปเยือนประเทศกัมพูชาครับ โดยเธอไปเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองครบรอบ สอง ปีของโทรทัศน์ช่อง พี เอ็น เอ็น งานนี้สาวแต้วมีโอกาสได้ขึ้นร่วมแสดงกับดาราชาวกัมพูชาด้วยครับ แต้วปรากฏตัวในช่วงเวลาพิเศษเมื่อนักร้องกัมพูชาที่ใช้ชื่อว่าดีดีกำลังร้องเพลงประกอบละครนาคีที่สร้างชื่อให้กับสาวแต้วเป็นที่รู้จักในกัมพูชา และละครเรื่องนี้ก็กำลังจะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ พี เอ็น เอ็น อีกด้วย นี่ถือเป็นครั้งแรกที่แต้วเดินทางไปเยือนกัมพูชานะครับ โดยแต้วแสดงความดีใจและตื่นเต้นตอนที่เห็นแฟนคลับชาวกัมพูชามาต้อนรับอย่างอบอุ่นที่สนามบินครับ เปลี่ยนไปดูวงการแฟชั่นในประเทศเวียดนามกันบ้างนะครับ นักออกแบบท้องถิ่นชาวเวียดนามที่มีชื่อว่าเหงียนกงจีก็ได้ออกคอลเลกชันล่าสุดนะครับที่ไปสะดุดตาแล้วก็ทำให้นักร้องสาวชื่อดังชาวอเมริกันอย่างรีฮันน่าถึงกับประทับใจ จนเธอนั้นมอบหมายให้เขาออกแบบชุดให้เธอใส่ถึง สาม ชุดครับ หนึ่งในคอลเลกชันของดีไซเนอร์ชาวเวียดนามคนนี้เป็นชุดยาวสีขาวที่แขนเสื้อใหญ่ ซึ่งใช้ในการถ่ายแบบของรีฮันน่าเป็นความร่วมมือครั้งล่าสุดของเธอกับนักออกแบบรองเท้าชื่อดังมาโนโล บลานิกซึ่งปรากฏอยู่ในบัญชี อินสตาแกรม ของเธอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ นิตยสาร แอล เวียดนามบอกครับว่าทีมงานของรีฮันน่าติดต่อจีโดยตรงหลังได้เห็นคอลเลกชันล่าสุดของเขาในเว็บไซต์ Vogue โดยนักออกแบบผู้นี้ก็ทำงานอย่างรวดเร็วและจัดการคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นภายในเวลาเพียง สี่ วันก่อนส่งไปยังนครนิวยอร์กของสหรัฐ จีบอกว่าเขาดีใจที่ได้รับคำสั่งซื้อสุดพิเศษนี้และอยากเห็นรีฮันน่าใส่ชุดที่เขาออกแบบครับ หลังอยู่ในวงการมาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นักออกแบบชาวเวียดนามวัย สี่สิบเจ็ด ปีได้รับเสียงชื่นชมในฐานะนักออกแบบแถวหน้าของวงการและเป็นหนึ่งในนักออกแบบ หนึ่งร้อย คนที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมงาน Origin Passion and Belief ซึ่งเป็นนิทรรศการแฟชั่นสุดยิ่งใหญ่ในอิตาลีเมื่อปี สองพันสิบสี่ คอลเลกชันล่าสุดของเขาขึ้นรันเวย์ในงานโตเกียวแฟชั่นวีคเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นชุดสีขาวดำ มีการตกแต่งด้วยลูกไม้อย่างประณีตสวยงามครับ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ มีนักแสดงหนุ่มจากฮอลลีวูด โดยเป็นนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Baby Driver เดินทางมาเยือนประเทศมาเลเซียครับ ทันทีที่เขาเดินทางมาถึงนะครับคุณผู้ชม เขาก็ตระเวนชิมอาหารมาเลเซียทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วก็ตกหลุมรักจนหยุดกินไม่ได้เลยละครับ สิ่งที่เขาชิมนั้นก็มีตั้งแต่โรตีจาไนข้าวผัดหรือว่านาซีโกเร็ง ไปจนถึงทุเรียนครับ นักแสดงวัย ยี่สิบสาม ปีผู้ชื่นชอบการกินนะครับ บอกระหว่างแถลงข่าวในกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับว่าเขาชอบทุเรียนและขนุนมากๆ โดยแอนเซลเดินทางมายังมาเลเซียพร้อมกับนักแสดงร่วม ลิลี่เจมส์และผู้กำกับเอ็ดการ์ไรท์เพื่อโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Baby Driver ที่เข้าฉายในมาเลเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
Well, we in bed together now.
Baby.
Baby. Baby.
ในคืนวันจันทร์ทั้งสามคนเดินพรมแดงที่ห้างพาวิเลียน และพบปะกับแฟนๆที่มารอเจอพวกเขา นอกจากการลองชิมอาหารท้องถิ่น เอลกอตยังไปเดินเที่ยวในเมือง โดยเดินทางไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อย่างถ้ำบาตู และตลาดกลางหรือว่าเซ็นทรัลมาร์เก็ตครับ มาต่อกันที่เรื่องที่อาจจะเครียดๆสักเล็กน้อยนะครับผู้ชม เพราะว่าเราจะไปดูกันที่เรื่องราวของการค้านกฮูกผิดกฎหมายในประเทศอินโดนีเซียครับ เรื่องนี้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมานะครับ โดยบรรดานักวิจัยเนี่ยออกมาบอกว่าเหตุผลหลักๆเนี่ยน่าจะมาจากอิทธิพลของภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ งานศึกษาชิ้นใหม่โดยนักวิจัย ร่วมกันหาเหตุผลที่นกฮูกหลายร้อยตัวถูกจับ และขายให้กับตลาดสัตว์เลี้ยงภายในประเทศอินโดนีเซีย โดยเรียกสาเหตุที่พบว่าเป็น Harry Potter Effect ผู้เขียนผลวิจัยคนหนึ่งนะครับบอกว่า ในอดีตตลาดนกมีนกฮูกขายน้อยมากๆ แต่ว่านับตั้งแต่ภาพยนตร์ชุด Harry Potter เข้ามาในอินโดนีเซียในช่วงเกือบสองทศวรรษที่ผ่านมา ความนิยมเลี้ยงนกฮูกก็เพิ่มขึ้น เจ เค Rowling ผู้เขียน Harry Potter ตีพิมพ์หนังสือภาคแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยหนังสือบอกเล่าเรื่องราวความมหัศจรรย์ของนกฮูกไปรษณีย์ที่ทำหน้าที่ส่งสารและสิ่งของ โดยตัวละครหลักอย่าง Harry Potter มีนกฮูกหิมะที่ชื่อว่าเฮดวิก งานศึกษาระบุนะครับว่าในอดีตการค้านกฮูกในอินโดนีเซียมีน้อยมาก แต่ในครึ่งทศวรรษหลังมานี้มีสายพันธุ์นกฮูกเพิ่มขึ้น ซึ่งรวมถึงนกเค้าแมวและนกแสกที่มีการค้าแบบผิดกฎหมาย ในช่วงหลายปีมานี้จำนวนสายพันธุ์นกฮูกที่ถูกค้าผิดกฎหมายในอินโดนีเซียยิ่งเพิ่มมากขึ้นไปอีกครับ ซึ่งผลการศึกษาชี้นะครับว่าอาจมีเหตุผลอื่นๆที่ส่งผลต่อการค้านกฮูกผิดกฎหมายที่เพิ่มขึ้น เช่นการแพร่หลายของอินเทอร์เน็ตและสื่อสังคมออนไลน์ แต่ว่านกฮูกที่ถูกค้าผิดกฎหมายในตลาดจะถูกเรียกว่านกฮูกแฮร์รี่พอตเตอร์ ภายใต้กฎหมายอนุรักษ์ของอินโดนีเซีย การค้าสัตว์ป่าคุ้มครองต้องระวังทั้งโทษปรับและจำคุกครับปิดท้ายช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของวงร็อกชื่อดังชาวอินโดนีเซีย แต่ว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าวงร็อกนี้มีสมาชิก สาม คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยครับ และเวลาขึ้นแสดงพวกเธอก็สวมผ้าคลุมผมตามความเชื่อทางศาสนาที่พวกเธอนับถือด้วยครับเมื่อเราพูดถึงวงร็อกเฮฟวี่เมทัลที่น่าจับตามองสักวงนะครับ เราก็อาจจะคิดถึงกลุ่มร็อกเกอร์หนุ่ม แต่ว่าที่อินโดนีเซีย โวบีเป็นกลุ่มร็อกเกอร์อนาคตไกล มีสมาชิกทั้งหมดเป็นผู้หญิงครับ โวบีประกอบด้วยสมาชิก สาม คนนะครับ ได้แก่เฟอร์ดาคูร์เนีย นักร้องและมือกีตาร์อุยซิติไอชาเป็นมือกลองและวีดี้รามาวตีเป็นมือเบสครับ โดยพวกเธอเนี่ยร่วมกันก่อตั้งวงนี้ขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนที่ยังเป็นนักเรียน ได้รับแรงบันดาลใจและการสนับสนุนจากเออร์ซาซาเตีย ครูสอนดนตรีที่โรงเรียนของพวกเธอนั่นเอง แม้ว่าพวกเธอจะเล่นดนตรีเมทัล แต่พวกเธอยังคงเคร่งครัดในธรรมเนียมการใส่ฮิญาบ เพราะว่าพวกเธอมองว่าการสวมผ้าคลุมศีรษะตามหลักศาสนาอิสลาม ไม่ควรถูกมองว่าเป็นกำแพง และต้องการพิสูจน์ว่าหญิงมุสลิมไม่ใช่ผู้ที่ยอมจำนนหรือไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรครับ
Uh, menurut saya kan nggak ada salahnya ya, nggak belum ada undang-undangnya tentang uh, wanita berhijab, uh, ada larangannya buat main musik keras. Tapi kan ya itu juga namanya H A M. Gimana kalau uh, seperti ustazah tapi punya bakat tentang uh, drum atau musik keras, gimana uh, emang nggak boleh? Tapi kan nggak, menurut saya ya gimana kesukaan dan gimana bakat masing-masing aja.
โวบีร้องเพลงของวงดนตรียอดนิยมอย่าง Metallica and Slipknot แล้วก็ยังมีผลงานเพลงเป็นของตนเองที่ถ่ายทอดประเด็นทางสังคมที่สำคัญอย่างเรื่องการศึกษา แต่ใช่ว่าทุกคนในชุมชนของพวกเธอจะสนับสนุนนะครับ สมาชิกวงโวบีรวมไปถึงไซเตียครูและผู้จัดการวง ต้องต่อสู้กับอคติที่เกิดขึ้นจากชุมชนของพวกเธอในชวาตะวันตก ซึ่งเป็นสังคมอนุรักษ์นิยมทำให้บางครั้งโวบีถูกขัดขวางจากการแสดงนั่นเอง ซิตีซึ่งเป็นมือกลองของวงเปิดเผยนะครับว่าตอนเริ่มต้นนั้นพ่อและแม่ของเธอต่างก็คัดค้านครับ อย่างไรก็ตามคูเนียนักร้องนำของวงให้ความคิดเห็นครับว่าดนตรีแนวร็อกเป็นเพียงดนตรีแนวทางหนึ่งเท่านั้น ปัญหาก็คือดนตรีแนวนี้มักไปเกี่ยวพันกับสิ่งไม่ดี แต่ก็ไม่ได้แปลว่าพวกเธอจะต้องเป็นแบบนั้นไปด้วยนะครับ และพวกเธอเนี่ยสามารถเล่นดนตรีแนวนี้ไปพร้อมๆกับการปกป้องศีลธรรมด้วย และแล้วความพยายามของพวกเธอก็ประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อพวกเธอได้รับรางวัลจากการประกวดในเทศกาลดนตรี และได้รับเชิญให้ไปแสดงดนตรีที่กรุงจาการ์ตา รวมถึงได้โอกาสแสดงดนตรีในรายการโทรทัศน์ ในที่สุดโวบีก็ได้รับการยอมรับ เพราะชื่อเสียงที่พวกเธอสร้างมานั้น สร้างความภูมิใจให้แก่ชุมชนและครอบครัว ดังนั้นโวบีจึงเป็นอีกหนึ่งความพยายามที่ทำให้เรามองเห็นบทบาทใหม่ของหญิงมุสลิม ที่สามารถต่อสู้กับอคติแบบเหมารวมได้สำเร็จด้วยการเล่นดนตรีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ASEAN Spices สัปดาห์นี้ยังคงแซ่บครบรสเหมือนเดิมนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณ Meso Coffee สาขา Interlink Tower ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราถ่ายทำพักกันสักครู่นะครับ แล้วช่วงหน้าว้าไปเจอกันที่จังหวัดชลบุรีบอลกับแคนดี้รอคุณผู้ชมอยู่ที่ภูเขาหินฝุ่นที่ดูเผินๆเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นภูเขาหิมะก็ได้ครับ